อุ้ยครับหัว เนาะ
อุ้
อุ้ยหัวใหญ่เนาะ
ยมาหัวใหญ่แฮะ
ป้าสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเสาร์วันที่สี่ครับวันที่สี่
สวัสดีค่ะ
พฤศจิกายนครับ ครับบาโตหอมพี่อ้อครับพี่น้อง ครับเมื่อนี้มารอปลารอโคคือเขาครับนะ ครับ มาหาเบิ่งมันนกครับ เดี๋ยวตามมาเบิ่งน้ำเบาว่าที่มีหัวใหญ่ๆหัวยาวๆอีพ่ออีแม่พ่อพี่น้องเขาเบิ่งบ่ครับตามไปลุ้นน้ำเบาครับครับบาวโตครับพี่อ้อครับเขาป่าคือเก่าครับพี่น้อง
หัวหน่อยก่อน
เขาป่าหามันนกครับหาเบิ่งคนเบิ่งมันนกครับพี่อ้อเห็นล่ะ ครับมอง
ก้นเครือบ่ใหญ่ดอกค่ะ
ที่พี่อ้อมาเอาประจำครับสายลมลมก็อ้วยเย็นช่วยช่วยครับพี่น้อง ครับ ครับมาเบิ่งว่าหัวยาวไปเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ความเคลื่อนบ่ใหญ่ก็สิบ่ยาวคักดอก
ป้าดหัวงามบ่ป้าดครับ
ก็สุดอยู่ นั่นสุดแล้วงามงาม
คุณละ งานได้ครับพี่น้อง
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ครับมาเบิ่งความยาวของคุณพี่น้อง
อย่าหักเด้อ
มามาลุ้นกันว่าสิยาวเท่านี้ครับ มึงครับพี่น้องบาดครับถือว่าผมยาวเลยครับพี่น้องอุ้ยงามไร ขันหัวเสียนเนี่ยคน ขุดบ่ได้ยาวมาเอาตัวขุดเนี่ยนะครับเป็นขอรอแค่แลครับพี่น้อง มึงมึงอึดอึด อึด อึด หักบ่หักบ่ ได้ทุดบ่
หัก
หักบ่
อืม
ขนาดหักเลยครับนี่
มันหัก
ครับขันบ่หักโอ้ครับถือว่างามอยู่ยาวครับ หัวยาวๆเลย ดูเขาละ พี่ออกกำลังซัวขึ้นนี่ครับพี่น้อง ครับพี่ออกกำลังดึงขึ้นครับพี่น้อง เบิ่งว่ายาวบ่ ยาวบ่อึ๊บอึ๊บอึ๊บป้าคำหัวงามไหมครับพี่น้อง นี่สินี่สิหักมัน ครับพอที่เฮียแล้วครับพี่น้อง อุ้ยเพิ่นที่ดันลงเสได้ซ้ำได้อีก ที่บ่ขาดบ่ล่ะ คือเก่งเลยที่เฮียยังบ่ย่าน ครับแต่ว่าเหงาเนี่ยถ้าเติบครับพี่ มาเบิ่งน้ำเบา นี่ คอยเสียกัน ครับ พี่น้องเอ้ย ครับเด็กคอยเห็ดครับพี่น้องยานมันหัก แต่ทำอย่างยังระวังบ่ได้ก็ยังกันนั่นอยู่ ครับโอ้บ่หักพี่น้องปาดล่ะ ปาดล่ะ
โอ
อุ้ยครับ
้หัวบักใหญ่
ปาดครับล่ะ ครับบางทีเราเงาไปเลย
นี่ขวาขวามัน
อ่ะพอเป็นนั้นก็ขาดบ่ใหญ่ไปเลยแต่ว่าความเลิกความละบ่ธรรมดาเด้อ ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องมาลุ้นเบิ่งยังแน่นบ่
อืม
ปาดครับ
สุดแขนเลย
ครับ เบิ่งแล้วเบิ่งกี่อ่อนแล้วเอา ปลาสีเบิ่งว่าเลิกปานใด เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้วบ่ ปาด ครับอุ้ยถือว่างามเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาที่ยากปานใดล่ะว่าสิคอยเคลียร์ครับนะ ยากมันขาดครับ เคลียร์มันก่อน อ้าว เข้าไปใส่คือ ปาดคือเสียวบ่พี่ในในหนึ่ง โอ้ยครับขาดทำไมจักเนาะ โอ้ยขาดครับพี่น้อง ปาดล่ะ นี่ครับเพราะมันเสียวนี่ฮัก ฮักกะฮัก ฮักก็ทำได้ โอ้ย ครับยังฮักอีกล่ะดูละ ครับงามเลย
หัวงาม
อ๋อตัวเป็นตะยาวเลย มันครับ พี่ออกกำลัง
ตัวนี้นาสิขาดนี่บ่จักเนาะนี่กอตี
อ่ะขาดกับว่าเป็นละขาดกับทียาวเตะไปตัว
อุ้ย
ขาดกี่นี้ครับ
อีหลี
ฮะขาดกับตัวขาดสองเขี้ยบ่
ที่สองเครือจังสิได้หัวเดียวกันบ่หรือสองหัวบ่ฮู้
ที่คนละหัวแล้วมึงทุ่ง ครับมึงพี่น้องมึง สุดแขนมาเด้อครับ ท่านผู้ว่าทำนานเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นคือว่าตัวนี้ฮักเบิดครับ อ๋อ คุณละโอ้ยบอกยาวเลย
โอ้ยสามหัวบ่
สามบ่
โอ้ยจะมาดีเถอะเด้
เอาบ่มีแต่หัวยาวๆ
นี่ก็ขาดมองนี่มันเป็นเครือไม้หัดไว้
เชื่อไหมฮะขาดกับบ่ช้างมัน
ขาดแล้วก็เอาตัวตัวมันเครื่องนึง
มึงครับเด็กควายครับพี่น้องควายควาย
นี่สามหัวหน่อยนี่นี่นี่เห็นนี่ว่าหัวมัน
ครับโอ้งามอยู่
เออเห็นว่ามันหักตัวมันขาด
คุณครับหัก
มันเป็นเครือไม้หัดไว้ นี่เป็นตัวนี้แสะออกกันเด้อ
คือบอกหัวถึงออกกัน
ปูพี่เด้ เอาหัวแล้วเอาเครื่องใหม่ออก
ว่าหัวนี่คือบอกออกกันหัวแกแดะ
นี่บ่ ตัวหัวเก่ามันเนี่ยบ่ อือเริ่มนี้ เดี๋ยว
ข้างปัญหาใหม่บ่หลายนี่โอ้ยขึ้นทุดเต็มที่เป็นตะเบิงครับพี่น้อง หากใหม่ได้หลาย
นี่เห็นว่ามัน มันลงมาสิ
ได้บ่
เดี๋ยวจะฝาก
เอาเบิ่งคาได้ทุดบ่จากตัวนี้
ดังเบิ่งเกิน
ครับปัญหาใหม่บ่มันเป็นอุปสรรคก่อนไทยแล้วอันนั้นเพิ่น
นี่ฮะหัวมันแบบนี้ เอาขวน
โหยังอยู่เด้
พ่อ เราจะเอาหลายเดี๋ยว
เอ้ยพี่ออที่แท้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งความพยายาม ว่าถั่วแขนให้ที่จังที่บ่เคยหัก ว่าโคอร่อยครับส้มซื้อว่ามันเทียนค่าค่ะเทียนกับวันเทียนพรรษาเด้ออีแม่ <laughs> เทียนหน่อยครับ มึงมึงสิฮักบ่ฮักบ่ฮักบ่ลุ้น โอ้ยครับ
บ่หัก
อุ้ยมางามครับมึงนี่ล่ะ ปาดครับคำทำบาวตัวในมุนไอแย่เด้อที่ว่าบ่บ่ คุณครับอุ้ยงามหลาย นะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นอยู่ซ้าย ครับคอยต่อครับ มึงครับพี่น้อง
สีหินมาจากข้างหลัง
มึงละ ว่าตัวที่ขึ้น มาละ
ว้ายโอ้ยโอ้ย
โอ้ยขาซ้ำ
สลัดแนวนี่
เฮ้
สลัดแนวนั้นก็หัก
โอ้ย
โอ้ยหัวงามๆ
พี่น้อง มาละ เพิ่นออกมาจากที่นี่หัวเก่าเพิ่นก็มีนี่หัวเก่า
หัวเก่าขึ้นกับเป็นงาน
ครับโอ้ย
มีสลัดแห้งพะโล้โอ้ย
ครับ หักเสือเอาหักกะหักถือว่างามอยู่ครับ งามครับปานงามอย่างกระสุนแล้วลงบ่ได้เห็นกะ แตกงาครับบัดนี้ เอาลงแม่น้ำ
มาเบิ่ง
เคลียร์นี่เดี๋ยวก็มาเป็นนั่นครับ
ว่าสิเป็นตะลุ่นค่ะ อุ้ยที่เป็นตะ
ครับเบิ่งพี่ออโอ้ยเดือดแห้งครับพุ่นละ
คิดอะไร
สุดแล้วบ่
อืมคิด
ครับ คอยสัวพี่น้องคอยสัว คอยเบิ่ง
นะคะเอาก็ได้
พี่ได้สุดบ่ โอ้ยขับลมก็แห้งครับ คุณครับน่ากลัวที แต่แต่ละหัวพี่น้องเฮ้ย
เดี๋ยวเด้อ ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วบ่ ป้าดพี่น้องมึง
ขึ้นแล้ วเอิน
หัวงามพอโลตัวนี้ ครับพี่น้องครับผม
ขยาวมาหักอีกเนี่ย
หัวบักงามเลยครับ
เห็นว่า
ป้าด
ขยาวขึ้นมาหักอีกเนี่ย
ทั้งนี้ครับพี่น้อง หักไปในน้อยหนึ่งเหมือน ครับ นาน กลับละคุณละ ป้าดถือว่าหัวงามอยู่ครับ ครับพี่น้อง ป้าดครับพี่ออนี่ หัวนี่กับหัวบางยาว
แกะเบิ่งกันเด้อ
มึงละ ครับเด็กคอยถนอมถนอมมวยครับ ลูกก็ยังไม่ได้ทะนุถนอมปานยันเท่านั้น
<laughs> ยันว่ามันขาด
เอาเบิ่งสิได้ทุดบ่พี่น้อง มาลุ้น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 ขาดบ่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  ขาดบ่ ขาดบ่ เอา
อืด
เอาเบิ่ง
โอ้ยบ่ขาดบ่ขาดบ่ขาด
อ๋อพี่น้องละ โอ้ยหัวยาวครับ งามๆครับ
บ่ขาดเลยเด้นี่งามค่ะ
ปาด ทำเคี้ยนี่พี่น้องปาดเบิ่งเคี้ยละ แต่ว่าเคี้ยเพิ่นอยากแข็งเนี่ยแล้ว แต่บ่มาตัวที่ร่อง ก้นหัวหนูมาสิทำได้ ครับแต่ว่าเคี้ยบ่ไงครับ นี่ครับละ ปาดหัวใหญ่เลยตัวมันขาดละ เดี๋ยวว่าตัวสีน้ำเบิ่งนี่ครับ แต่ว่าน่าสิมีสองหัวบ่คือหัวเก่าบ่ครับ นี่ครับเอาคนก็มีอยู่นี่ครับพี่แต่หักใหม่ครับพี่น้อง สุดแล้วครับเบิ่งน้ำเบา แต่หัก หักโจทย์ครับ หักใหม่หลายโหด โอ้ยหักมาดพี่น้อง ยังหักเสยโอ้ยมาเงือดดิ โอ้ยไงก็หัก ครับละปาด นี่ ครับละ ก็ต่อกันนี่ครับ ครับดูน้อง ปับปับปับ เฮ้ยเฮ้ยฮ่าครับหัวบ่ใหญ่แต่ว่ายาวครับ งามงาม ครับ ออกกันไกลถึงนะ สุดแล้วบ่
เบิ่งหัว สุดบ่
ครับคอยเสะคอยไงคอยเสะคอยไงครับพี่น้อง ป้าดมันยาวเนาะ แหงดินทรายแหงยาวเด้อครับพี่น้อง มันมาหินเหี่ยมันไปบ่ได้
อื
ฮักบ่
มถือกแล้วนี่
อ่ะอ่ะ
ถือกปลายเหรอ
ไปก็ว่าบ่เป็นละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งยาวปานใด ได้ยาวปานใดวะนี่พี่น้องยาวบ่
เป็นอะไรได้นี่ เพราะว่ามันขาด
ยาวบ่ ครับปาดขาดดิบ่บ่ขาด
ขาดปลายเด้บางหันถือเสียม
บ่ขาดบ่
หาว่ามันยังสิบ่ขาด
บ่ขาดเด้ขาดดิบ่
โอ้ยบ่ขาดบ่ขาดเจือกเสีย
ทำบ่ขาดที่พี่น้องละมึงไงล่ะ ปาดบ่ยาวเด้ อู้งามครับตีนได้ไง
นี่มันจะมีอีกเครือหนึ่งเครือหนึ่งอีกเครือหนึ่ง
นะครับแค่นึงแต่ไปออกแต่เอาแค่นี้ต่อ
เครือหนักเครือนี้มีตัวหนึ่ง
ใกล้ดอก เบิดแล้วล่ะ เบิดบ่เบิดแล้ว
อืม
เป็นหัวเก่าบ่
หัวเก่าหรือหัวใหม่ปะ
หัวเก่าหัวเก่า
อืมหัวเก่าอีกดินี่แล้วเครือนี้
ครับเดี๋ยวพี่ออดเอาแค่นี้ต่อครับแค่ใกล้ๆกันนี่
เออเครือไหมเครือไหม
เบิ้ง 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 เบิ้ง
เดี๋ยวเด้อ
เบิ้ง ครับเบิ้งนะ
เอาหัวเก่าออกมาก่อนนะ
หัวเก่าบ่ มึงนะครับแต่หัวเก่า
นี่หัวเก่าเพิ่น
มันหัวปีไก่บ่
นี่บ่สุดเด้เออหัวพี่ไก่อันนี้สุดเด้นี่บ่ขาดเด้หัวเก่า
ครับ หัวเก่ากับบางอย่าง
เด้อบาด หัวเก่าผ้าสุดก็สุดเด้อ ฮึดฮึดฮึด
มึงมึง
ฮึดฮึด
อือ
ฮึดฮึด
โอ้ครับ
ฮึด
ใจที่ขาดน้ำ <laughs> เอามึง
ไม่ค่อยได้นี่
เอาในควายหยุดหยุดขึ้น
อือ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 
ขาดบ่ บ่ขาดครับ
อืออือโอ้ย
โอ้ยขาดบางอย่างพี่น้อง
โอ้ยสุดหายใจกัน
ตัวไหนยากกว่ากันครับตัวนี้
ไปกันนะเหียไปกันนะ
กันนี้นะ ครับเอาขึ้นก่อนกัน ป๊อด
พ่อกัน พ่อกันพ่อกัน
มึงครับถึงอีกแล้วครับพี่น้อง สำคัญมาที่ยากกว่านี้หัวนี่ อุ้ยหัวบางหนึ่งเงินที่เนาะ สุดยอดเลยครับ
อยู่
อืดอืดอืดขาดบ่ขาดบ่โอ้ยป่วยครับ พาดบ่ขาดไปจ้ะเนาะ บ่เป็นตาขาดดิ พาดพี่น้อง อุ้ยครับล่ะ ขาดบ่ขาด
ขาด
ขาดจนไหนครับแต่ขาดก็ยังบางยาวนึง พาดงามบ่ดิ หัวใหญ่อยู่
มันเป็นขี้หินแต่ว่าเพิ่นได้แทรกลงมานี่เห็นบ่
อู้หัวงามเนาะพาดบ่
เสียมอืม ขาดอยู่แล้วล่ะแต่ก็สร้างมัน เฮ็ดจังไดล่ะมันถือเสียมก่อนบ่ฮู้เนาะว่ามันสิอวยลงไปหากัน
ครับขาดกะขาดกระบสั่นเด้อครับพี่น้อง
มันถือเสียมนะตัวนี้
นี่ครับนี่นะ
เดี๋ยวเอาเครื่องนั้นมาให้เบิ่ง
งามงาม
อืม
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ขาดอีก
อ้าวขึ้น อุ้ยขาดแต่ว่าเป็น ปลาหลูบมือครับพี่น้องปลาละ
นี่นี่หัวมันสิเป็นเนี่ยเออนี่มันสิอยู่ท่านี่นี่
สามงามเนาะ นี่ล่ะ ครับบอดครับ
นี่มันสิอยู่ท่า
งามๆเลยพี่น้องครับพี่น้องครับนี่ถึงนะครับหัวนึง ครับหลุดออกก่อน บ่ขาดบ่ล่ะ ว้าพี่น้อง แน่ หัวบ่ใหญ่ครับแต่ว่ายาวยาวยาวก็ได้ทนุถนอม เอาละ พี่ละ พาดครับหัวบ่งามนะ เอ้ยงามเฮียงครับพี่น้องครับอุ้ยครับอยู่บ่เลิกคุณเลย ดูน้ำบาวตัว มึงนะมึงนะ ครับเลิกเฮียง โอ้ยหาคำพี่น้องพาดครับ อ่ะเอามึงตัวหักก่อนครับ โอ้ยเด็กยังบนถึงครับล่ะโอ้ย หักตามครับล่ะพี่พี่น้องปาด ครับล่ะ บ่สั่นเด้อครับ บ่าวสิได้ที่ครับหักละ พี่น้อง ปาดละความยาวอุ้ยครับ ขาแข็ง ครับพี่น้องครับผลงานประจำวันที่สี่ครับสี่พฤศจิกาครับของบ่าวโตกับพี่ออครับพี่น้อง ก็ได้พ่อพ่อได้มีเห็ดของหวานให้แม่หนึ่งกินอยู่ครับปาดครับละพวกนี้นะ มีแต่หัวงามครับพี่น้อง ครับหิวเขาแล้วครับพี่น้องครับสิได้เมื่อแล้วครับ เที่ยงกว่าแล้วครับครับสิได้กลับแล้วเด้อครับพี่น้องครับ บ่าวโตกับพี่ออครับสิได้กลับแล้วพี่น้องครับถือว่าได้หลายเติบอยู่แล้วพุ่นโอ้ยครับมีแต่หัวยาวๆครับโอ้ยห่างใหม่ก็หลายครับห่างใหม่บ่หลายนี่จึงสิมวนแห้งครับเริ่มหิวเข่าแล้วพี่น้องครับท้องห้องจอกจอกแล้วครับครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับไอ้อ้ายซ่ายิ่งสู่ขู่ทุกคนครับบ่ว่าที่อยู่ครับ ในประเทศหรือต่างประเทศครับที่ให้กำลังแรงเอื้อแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้องครับกับบ่หยังหลายครับคอยพอยน้องครับ อยู่ดีมีแห้งครับลำลำเรื่อยๆทุกคู่ทุกคนเด้อครับกลับแล้วครับขอบคุณครับ ครับครับพ่อหนึ่งครับพี่น้อง อืมว่าเป็นเป็นแต่หยางทัวนี่
มันเป็นสองเครือเด้
สองเขื่อ
มีสองเครือมันจะเป็นสองหัว
ป๊าด
เอาหลุดเนาะ
ครับ ทางนี้สองเขี่ยครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มึงเฮ้ยเฮ้ย
ภาพสองเลยเด้
ป๊าด มางามเลยครับพี่น้อง อุ้ยงามเนาะ
ภาพสองเลยเห็นอยู่บ่
ป๊าดหัวใหญ่เด้
สองหัวเนาะ
บ่แล้วแต่ว่าหัวใหญ่เลย
อืม
อุ้ยครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง
เอาเสื้อขึ้นเบิ่งเลย
แนวพี่อ่อนนั่น เบิ่งแน่นี่
ทายเสื้อขึ้นเบิ่งเลย
ครับนี่บนสองหัวได้นับเอาครับจะจะเขี่ย
แจ็ค
ครับว่าตัวสีดำเบิ่ง
นำเบิ่งเสื้อ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า
โอ้หาเสื้อมันสิได้
ห้าเขี่ย ครับพี่น้องมึง เบิ่ง เบิ่งครับพูดละให้เดี๋ยวว่าดินทรายมันบ่มีหยังมาอันนั้นใครเนี่ย อ๋อพี่น้องเทละหาหัว นี่ ปัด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  ถึงหาบ่ล่ะอุ้ยเอานั่นออกเนี่ยขี้ดิน
จักละ เงาหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกดึงขึ้นมาให้เบิ่งก่อน
โอ้ หาอีดิ
หาอยู่บ่
หาแล้วหาแล้ว ครับพี่น้องนะ ปาดหัวอุ้ยไปไหนจังทีหาคือหก
ห้า
ครับ
ห้านี่เห็นอยู่บ่
หาหัวคักๆครับพี่น้อง
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ลูก
เห็นบ่
ไปจังไดไปมันนะ
ไปมันกระชุดเนี่ย
อันนั้นกันบ่
ชุดเบิดนี่บ่นี่ดิ
ปาดนี่พี่น้อง
เราจะเอาออกให้เบิ่งด้านเห็นบ่
คักนะ โอ้งามครับ ท้องเขี้ยครับพี่น้อง ปลาปลาที่เมียครับมันหอนล้นตะกุน เอาไปนำครับที่ใด มองกุนง่ายๆโอ้ยครับถ้ากุนยากกับว่าสีเศร้าก็กุนหิวเขา ปอกได้เหี่ยว
โอเค
เอาเบิ่ง หัวใหญ่บ่
อืด
อุ๊ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับโอ้ย หัวงามตัวนี้
เฮ้ยบ่ขาดเด้อ
หัวงามงามปาด
นี่
อุ้ยโอ้แน่คือว่าบ่ขาด
ว้าย
โอ้ยหักซ้ำที่ใดเด้อเพิ่น
มาหาคือเพิ่นเห็น
โอ
ขายขี้ด่าเพิ่น้แท้
ยครับ งามงาม หัวใหญ่ข้างนอก
หัวงามหัวงาม เอาคือบ่ออก
ครับ กลับแถ่ครับพี่น้องพ่อแล้วมันเห็นกันสิเศร้ากัน
พ่อพ่อ อดใจไว้เด้อ
ครับหิวเขา พี่น้องบ่าวครับว่าสิเมื่อบ่ได้เมื่อแล้วครับนี่มึงได้ละโอ้ยครับละ เขี้ยวใหญ่จังสิพี่ออกว่าอดใจบ่ได้ครับเอาไปก่อนยันผู้อื่นเมาก่อนนี่ครับแล้วเพิ่นลงมาพี่ นี่ล่ะอยู่มอๆครับ นี่พี่น้อง รถก็อยู่นี่เอาครับเขี้ยนี่แล้วคือสิได้เมื่อครับกี่ดอกเบิ่งทุ่ง อดใจบ่อยู่กับจัด วันนี้นะครับยันคนเมาก่อนเขี้ยใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่าเขี้ยบักใหญ่สิ
โอ้ยอยู่ห่างๆเลย
เขี้ยบักใหญ่สิหัวทำไหนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ หัวงามครับลงหัวดี หัวใหญ่ครับเนาะ เดี๋ยวพี่ออเด็ดออกก่อนเด็ดได้บ่ล่ะ
มันได้เด็ดเด้แค่ให้ข้ารู้เพิ่งมันกันว่ามันสิยังไงเออ อย่ามันหัก
หักเป็นตาหักบ่ละกาบ่า ขาดบ่
ถ้านี่ดิห้ามตอนห้ามถือนี่
โอ้ครับใครอยู่ถือกับบ่ถือกว่านั่นสิติดหัวใหญ่ถือ ป้า โอ้ยครับหัว เนาะ
อุ้
อุ้ยหัวใหญ่เนาะ
ยมาหัวใหญ่แฮะ
ป้าดล่ะ
นี่นี่นี่ตอนที่ว่าถือคือข้างใหม่นะ
แม่น มันมันขาดใครครับบ่ขาด
บ่
ป้าดงามเฮงครับ ไต่เพิ่มครับพี่น้อง บางหันว่าสิกลับมึงนี่ล่ะ ได้หลายกว่าเก่าโอ้ยมันสิเป็นสิบหัวครับโอ้ยครับ ไปครับไปกลับอีหลีอีหลอแล้วครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณครับ